สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ Football Life ที เอช ครับทัศนะบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับ พบกันทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube เช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้อาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่เหลืออีก หก คู่ หก สนามนะครับที่จะลงทำการแข่งขันเริ่มกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของเมืองไทย ไปจนถึงคู่ดึกคู่สุดท้ายตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับส่วนผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ สี่ คู่นะครับก็หลายท่านคงจะทราบไปแล้วผมอัปเดตให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเชลซีครับเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซไป สี่ ประตูต่อศูนย์ เอเวอร์ตันเปิดบ้านถล่มไบรตันไป สี่ ประตูต่อสอง ทำให้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินของคาร์โล อันเชลตินำโด่งเป็นจ่าฝูงด้วยสถิติแข่ง สี่ นัดชนะ สี่ นัดมี สิบสอง แต้มนะครับส่วนคู่ที่ผมได้พากย์บรรยายเสียงสดลีดส์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แต่ ในเกมการแข่งขันนั้นโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีหลัง โอ้โห เป็นอะไรที่ตื่นเต้นระทึกขวัญทั้งเจ้าบ้านลีดส์และก็ผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เรียกว่าระส่ำระสายกัน แล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าใครที่จะเจอกับน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ แต่หน้าเก่าอย่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วท่านอาจจะถูกกระชากสามแต้มออกจากอ้อมอกก็เป็นได้นะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับตอนตีสองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เจอกับเบิร์นลี่ผมก็ฟันธงให้คู่นี้เบิร์นลี่น่าจะบุกไปชนะ นิวคาสเซิลและเก็บสามแต้มแรกในลีกได้กลายเป็นว่าโอ้โหนิวคาสเซิลมาดีครับโดยเฉพาะแซงมักซิแมงนะครับเป็นตัวที่ป่วนแนวรับของเบิร์นลี่ได้ตลอดทั้งเกมนะครับทำให้สาริกาดงนิวคาสเซิลชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับอ่ะนั่นคือผลการแข่งขันที่จบลงไปแล้วแต่ค่ำคืนนี้นะครับมีคู่ที่น่าสนใจเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็มีคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้ด้วยนั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเปิดบ้านเจอกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับไปดูการคาดเดาสกอร์ฟันธงใส่สกอร์แบบฉบับของทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มกันที่คู่แรกครับ สิบแปดนาฬิกาตรงเลสเตอร์ซิตี้ทีม อันดับสองตอนนี้นะครับเพราะว่าโดนเอเวอร์ตันเก็บสามแต้มแซงขึ้นไปแล้วนะครับอันดับสองอย่างเลสเตอร์นะครับที่เก็บชัยชนะมาสามนัดรวดจะเปิด King Power เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดของเดวิดมอยทีมนี้ก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ครับบทจะดีก็ดีใจหายบทจะแย่ก็โดนยิงถล่มย่อยยับเหมือนกันนะครับเพราะนั้นคืนนี้เอาเป็นว่ายึดความมั่นอกมั่นใจของฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ที่เพิ่งบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับแมนซิตี้มาในนัดที่สามด้วยสกอร์มโหฬารถึงห้าประตูต่อสองและเป็นความพ่ายแพ้ ที่โดนยิงเยอะที่สุดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยนับตั้งแต่สมัยคุมบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกจนมาถึงแมนซิตี้นะครับโอ้ถือว่าเลสเตอร์ทีมนี้ทำแสบเพราะฉะนั้นคืนนี้สกอร์ที่ผมให้ครับไม่มากไม่มายนะครับเลสเตอร์สามเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งครับ ไปกันที่อีกหนึ่งคู่ตอน สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นบ้านเรานะครับเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เซาเนี่ยเพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้นัดที่แล้วจากประตูชัยของแดนนี่อิงส์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมที่นัดที่แล้วก็เหมือนจะเกือบดีนะครับเพราะว่าครึ่งแรกนำเชลซีห่างถึง สามศูนย์ แต่ก็โดนสิงโตน้ำเงินครามไล่คืนในครึ่งหลังเสมอกันไป สามสาม เพราะนั้นคืนนี้ถ้าเกมรุกของ เซาท์แฮมป์ตันคมนะครับใช้คำว่าถ้าเกมรุกของเซาท์แฮมป์ตันคมคืนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านโดยเฉพาะการนำทัพของแดนนี่อิงส์ครับศูนย์หน้าคนนี้ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับยิงเรื่อยๆเพราะนั้นสกอร์ที่ให้ก็ไม่มากไม่ไม่มายเช่นกันนะครับให้เซาท์แฮมป์ตันสอง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนหนึ่งครับแต่ก็มีข้อแม้ให้นิดหนึ่งคู่นี้นะครับถ้าหากว่าเซาท์แฮมป์ตัน เล่นเหมือนผลการแข่งขันเมื่อสักสองนัดแรกนะครับคือบุกเยอะยิงเยอะแต่ไม่คม ก็อาจจะจบลงที่ผลเสมอก็เป็นได้นะครับคู่นี้ไปกันอีกคู่ที่สามนะครับแข่งตอนสองทุ่มตรงของเมืองไทยนะครับหมาป่าวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านเจอกับฟูลแลม วูฟเนี่ยชนะมานัดแรกนะครับนัดเปิดฤดูกาลบุกไปเยือนชนะเชฟยูมานะครับส่วนที่เหลือสองเกมหลังสุดแพ้เรียบวุฒโดยเฉพาะนัดล่าสุดแพ้แบบย่อยยับเหลือเกินแพ้แบบไม่คิดว่านี่จะเป็นการพ่ายแพ้ของวูฟแฮมตัน ถึงสกอร์ห่าง สี่ประตูและยิงประตูไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นเกมนี้วูฟแฮมตันคงจะต้องเน้นแล้วที่สำคัญมาเจอกับฟูลแลมที่ก็แพ้รวดมาสามเกมเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างต้องการแต้มโดยด่วนครับแต่เมื่อวัดกันปอนต่อปอนลิมิตต่อลิมิตแล้วก็เชื่อว่าวูฟน่าจะยังดีพอที่จะเบียดเอาชนะฟูลแลมทีมเยือนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับนี่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นแย่เหมือนนัดที่แล้วที่แพ้น่าจะแพ้เวสต์แฮมแมตช์เกมที่แล้วนะบุกไปแพ้เวสต์แฮมมา สี่ศูนย์ ถ้าเล่นเหมือนวันนั้นก็ไม่แน่นะครับ เจอสุนัขจนตรอกหรือหมาจนตรอกอย่างฟูลแลมเนี่ยก็อาจจะพังคาบ้านได้เหมือนกันสำหรับหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับคู่ถัดไปครับตอนสองทุ่มตรงเช่นกันนะครับก็คือไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านเจอกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เชฟยูบุกมาเยือนไอ้ปืนใหญ่ก็ต้องบอกว่ามาในช่วงที่ปืนใหญ่กำลัง ได้ใจนะครับเพราะแม้ว่าในลีกจะแพ้ลิเวอร์พูลในสัปดาห์ก่อนแต่เมื่อกลางสัปดาห์ก็เอาคืนลิเวอร์พูลได้นะครับชนะจุดโทษในศึกคาราบาวคัพเข้ารอบแปดทีมต่อไป คืนนี้เปิดบ้านเจอกับเชฟยูที่ดูไม่น่ากลัวไม่เหนียวแน่นเหมือนปีที่ผ่านมาก็น่าจะไม่ใช่งานลำบากยากเข็นอะไรของอาร์เซนอลมากนักนะครับเพราะนั้นคืนนี้สกอร์เนี่ยอาร์เซนอลผมเชื่อว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้แต่สกอร์ก็ยังแอบหวั่นอยู่เล็กๆว่า เชฟยูที่มาเน้นเพื่อหวังคะแนนเนี่ยอาจจะทำให้อาร์เซนอลเล่นไม่ได้ง่ายนัก สกอร์ที่ผมให้จึงน่าจะอยู่ที่อาร์เซนอลสอง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งนะครับไปกันที่คู่สี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ นั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ของโชเซ่มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมของแมนยูนะครับ ทั้งสองทีมออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ค่อยจะคงเส้นคงวานะครับ มีแพ้มีชนะ มีบางนัดที่ผลงานย่ำแย่เรียกว่าห่วยแตกเลยก็ว่าได้ แต่เอาละนะครับ ในเมื่อแมนยูเองนัดที่แล้วเกมนี่มีทั้งโอกาสจะแพ้ มีทั้งโอกาสจะเสมอ แต่สุดท้ายก็สามารถพลิกนรกชนะได้ด้วยจุดโทษนาทีที่หนึ่งร้อยของโบโน่แฟร์นันส์อาจจะเป็นกำลังใจต่อยอดให้กับพลพรรค เรดเดวิลได้ทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมค่ำคืนนี้ ส่วนท็อตแนมสเปอร์ของโชเซ่มูรินโญ่นัดที่แล้วก็น่าผิดหวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกือบจะชนะนิวคาสเซิลอยู่แล้วนะครับ ก็ไปพลาดเสียจุดโทษในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก็โดนนิวคาสเซิลตีเสมอไป หนึ่งหนึ่ง มาเกมนี้โชเซ่มูรินโญ่และลูกทีมก็คงจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกเรตเบลศูนย์หน้าที่ไปยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดจะพร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้หรือเปล่า ถ้าลงได้ก็คงจะเป็นอะไรที่น่าดูชมนะครับ เพราะว่า ในช่วงปีสองปีหลัง เกเรตเบลเองตั้งแต่มีข่าวว่าไม่มีความสุขกับเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีข่าวถูกโยงกับ แมนยูอยู่พอสมควรนะครับ แต่สุดท้ายแล้วด้วยค่าตัวค่าเหนื่อยก็ทำให้แมนยูนั้นไม่กล้าที่จะทุ่มนะครับ สุดท้ายสเปอร์ทีมเก่าก็ไปยืมตัวมาก่อนนะครับ สกอร์ที่ผมให้คืนนี้มันมีโอกาสที่จะ แบ่งแต้มกันสูงนะครับ คือไม่สามารถที่จะฟันธงให้ทีมใดทีมหนึ่งชนะเลย แม้ว่าแมนยูจะเป็นเจ้าบ้านแต่แฟนปีศาจแดงเองก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าฟอร์มของแมนยูนั้นไม่ได้น่ากลัวนะครับ แล้วมาเจอทีมที่แบบเน้นผลการแข่งขันสไตล์การเล่นของโชเซ่มูรินโญ่ด้วยก็อาจจะทำให้อึดอัดตลอดทั้งเกมนะครับ สกอร์ที่ผมให้เนี่ยนะครับก็คือแมนยูหนึ่งท็อตแนมฮอสเปอร์หนึ่งครับ แต่ถ้าจะเสมอด้วยสกอร์ที่สูงกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ สองสอง สามสาม เนี่ยก็ต้องดูรูปเกมอีกทีว่าจะเปิดหน้าแรกกันหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นไปชวนง่วงนอนไปนะครับ เพราะว่า มันบอกไม่ถูกเลยครับ หลากหลายอารมณ์มากนะครับ คู่นี้เดายากนะ ผมให้ หนึ่งหนึ่ง แล้วกันนะครับ หลังจากคู่แมนยูกับสเปอร์จบลงนะครับ ก็พักกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดินหน้าสู่คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลก่อนลงแข่งนั้นอยู่อันดับสามนะครับ เป็นรองเลสเตอร์ด้วยประตูได้เสียแล้วก็เป็นรองเอเวอร์ตันทีมอันดับหนึ่ง สามคะแนน เพราะนั้นค่ำคืนนี้ถ้าอยากจะ ขึ้นไปเกาะหัวตารางอยู่ติดหนึ่งในสาม เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคู่หัวค่ำตอนหกโมงเนี่ยเลสเตอร์จะชนะหรือเปล่านะครับลิเวอร์พูลก็ต้องพยายามเก็บสามแต้มได้ แล้วก็คงจะไม่ใช่งานง่ายนักนะครับ ถ้าหากเราเทียบ กับผลงานของแอสตันวิลล่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับแม้ว่าจะดิ้นรนหนีตายจนนัดสุดท้ายแต่ในระหว่างฤดูกาลที่ทั้งวิลล่ากับลิเวอร์พูลเจอกันนะครับไม่ว่าจะเจอที่แอนฟิลด์ไม่ว่าจะเจอที่วิลล่าพาร์คเนี่ย ลิเวอร์พูลกระอักเลือดทั้งสองเกมนะครับกว่าจะชนะได้ต้องอาศัยจุดเปลี่ยนทั้งจุดโทษทั้งอะไรต่อมีอะไรเพราะนั้นค่ำคืนนี้ก็คงจะออกอีรอบเดิมและที่สำคัญปีนี้แอสตันวิลล่ามาดูดีผิดปกตินะครับแข่งมาแล้วสองนัดชนะรวดทั้งสองนัดมีหกแต้มยิงได้สี่ไม่เสียเลยนี่คือความเปลี่ยนแปลงจากแอสตันวิลล่าที่ดูจะเล่นเกมรับเหนียวแน่นขึ้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสองนัดที่ผ่านมาแอสตันวิลล่าเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากคืนนี้น่าจะเป็นบททดสอบของเจ้าบ้านเช่นเดียวกัน กับฝั่งลิเวอร์พูลที่จะต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าพร้อมสำหรับการป้องกันแชมป์หรือยัง ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดไปก่อน ช่วงก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงทำการแข่งขันก็จะมีทั้งเลสเตอร์สเปอร์แมนยูอาร์เซนอลที่ลงทำการแข่งขันเพราะฉะนั้นทีมในกลุ่ม top six หัวตารางมีเชลซีชนะไปแล้วเมื่อวานนี้สี่ประตูต่อศูนย์ในรูปเกมที่อาจจะไม่ได้เหนือกว่าแต่ก็มีจังหวะจุดเปลี่ยนของเกมนะครับโดยเฉพาะสองประตูจากสองกองหลังทำให้เชลซี กลับสู่เกมและกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งนะครับมาคืนนี้ ลิเวอร์พูลเองก็ต้องจัดการให้ได้เช่นเดียวกันสกอร์ที่ผมคาดว่า จะเกิดขึ้นในเกมที่วิลล่าพาร์คระหว่างแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลก็คือ แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านหนึ่งลิเวอร์พูลสองขอแค่นี้สามแต้มสำหรับเดอะคอปอย่างผมก็พอใจแล้ว เดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อนเราน่าจะได้มาจวดกันสองคู่รวดนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับสเปอร์สี่ทุ่มครึ่ง พักกันสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมาลุยกันต่อตีหนึ่งสิบห้านาทีแอสตันวิลล่าเจอกับลิเวอร์พูลกับการพากย์บรรยายเสียงสดที่ Football Life ที เอช ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้ได้เลยแล้วพบกันคืนนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อมบรรยากาศดีดนตรีเยี่ยมอาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิดรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิดสำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว